สวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยนะครับย่างเข้าสู่วันที่ สิบห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้สิ่งที่น่าจะเป็นคำถามสำคัญแล้วผมจะมาชวนคิดชวนคุย ก็คงจะเป็นเรื่องของบทบาท ของต่างประเทศนะครับ วันนี้การละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นจากรายงานของ Amnesty International แล้วก็ Human Rights Watch นะครับก็ ดูเหมือนว่าจะออกมาลักษณะตรงกันว่านะยังเป็นห่วงอยู่ แล้วก็หลังจากครบร้อยวันเนี่ยดูเหมือนว่า นะครับ การละเมิดสิทธิมนุษยชนการจับกุมคุมขังการตามล้างตามล่าผู้ที่มีความเห็นต่อต้าน รัฐบาลเผด็จการนั้นนะครับก็ยังไม่ได้ลดลดลดหย่อนลงนะครับ ยังดำเนินอยู่ แล้วก็ ในส่วนของ ความเห็นของต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็เราก็จะเริ่มงงแล้วว่าเอ๊ะต่างประเทศที่เคยบอยคอต เคยลดการให้ความช่วยเหลือต่างๆนั้นนะครับเอาไปเอามาแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นทีท่าแสดงแค่ตอนแรกๆพอเวลานานเข้าปุ๊บก็ไม่ได้มีความจริงใจอะไร ก็จะเป็นแค่นะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เราคงจะต้องไปดู นะข้อมูลนะครับจากแหล่งต่างๆ เพื่อที่จะได้มาประกอบกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงแน่เขาคิดกันยังไงแน่ วันนี้เนี่ยผมนะครับไปค้นดูข้อมูล ที่คิดว่าน่าจะมีอิทธิพลอย่างมากนะครับเขาตีพิมพ์วันที่สิบสี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่อเมริกาจริงๆเนี่ยก็ยังเป็นกลางคืนกลางดึกนะครับของวันที่สิบสี่แต่ต้องถือว่าเป็นวันที่สิบห้าของประเทศไทยแล้วนะครับ ก็คือว่า มีหนังสือพิมพ์เนี่ยนะ ชื่อ The Diplomat นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่แน่นอนแล้วครับนักการทูตเขาอ่านนะครับ แล้วก็มันก็จะมีแยกเป็นทั่วโลกเลยนะครับนโยบายด้านต่างๆว่านักการทูตคิดอย่างไรจะทำอย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยนักการทูตในอเมริกานะครับ จะต้องมาดูที่นี่ ก็เว็บไซต์ชื่อ the the diplomat dot com นะครับ แล้วก็บทความที่ผมมาเจอเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจเป็นบทความของเรียกว่าเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา นะครับเกี่ยวกับด้านของ นโยบายการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาชื่อจอชัวนะครับ เคอร์แลนซิกเอ่อนะเคอร์แลนซิกนะครับ ซึ่งเป็น fellow นะครับเป็นก็ก็เป็นคนที่ไปร่วมปฏิบัติงานนะครับเป็น ผู้ที่ มีความสำคัญมีบทบาทรับเชิญเข้าไปทำหน้าที่นะครับอยู่ที่ Southeast Asia นะครับ ทำหน้าที่ด้านด้าน Southeast Asia เอเชียอาคเนย์เราเนี่ยนะครับอยู่ที่ Council on Foreign Affairs ก็ นะครับ Council for Foreign Affairs ชื่อมันชัดเลยนะครับว่าด้วยเรื่องการต่างประเทศนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะจะว่าเป็นสภานะครับก็ได้นะครับสภาที่ไปตุกทำงานร่วมกันเพื่อที่จะแนะนำนโยบายด้านต่างประเทศนะครับความสัมพันธ์ต่างประเทศให้กับรัฐบาลนะครับอเมริกันนะครับ ก็ ที่จริงแล้วนะครับ บทความที่ผมเอามาลงในจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโพสต์ที่ปรากฏอยู่ใน ซี เอฟ อาร์ ดอท โอ อาร์ จี หรือว่า Forbes Asia นะครับ แล้วก็ มันไม่ยาวเกินไปนะครับเพราะก็เอาเรื่องนะครับ เอ่อ เข้าใจว่าถ้าแปลก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับแต่ไม่น่าจะเกินสามสิบนาทีผมอยากให้พี่น้องได้ดูว่าคนที่เขามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นะครับเลขาธิการใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวประธานาธิบดีแล้วก็รวมถึงนักการเมืองนักการทูตที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย นะครับ เขาก็คงจะต้องได้มาอ่านตรงนี้แล้วเขาเนี่ยน่าจะได้รับอิทธิพลจากตรงนี้แค่ไหนซึ่งมันก็จะมีผลต่อนะครับการเลือกปฏิบัติต่อประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับจะขออนุญาตแปลบทความนี้นะครับซึ่งยาวนิดหนึ่งบางช่วงที่มันไม่ซับซ้อนผมจะแปลเลยแต่บางช่วงบางประโยคที่ควรจะอ่านก่อนเพื่อความรอบคอบนะครับก็ นะครับผมก็จะอ่านภาษาอังกฤษแทรกๆไปด้วยก็คงไม่ถึงกับรำคาญนะครับแล้วพี่น้องที่สนใจเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถือว่านะครับเป็นการเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยในตัวนะครับ เราไปดูกันนะครับ บทความนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าเขาเขียนนะตีพิมพ์วันนี้นะครับ แล้วหัวข้อเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ยู เอส Policy Options toward Thailand นะครับบอกว่านโยบายของประเทศไทยของประเทศสหรัฐต่อประเทศไทยเนี่ยมีทางเลือกใดๆบ้างนะครับ แล้วเขาก็นะตัวที่โปรยลงมาก็บอกว่า the assumption that this coup will be like all the rest is based on flawed thinking นะ นี่เป็นเป็นหลักคิดของเขาเลยว่าที่เขาเขียนทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอ่อ เขาบอกว่า นะสมมุติฐานที่บอกว่าหรือการนึกเอาว่าการรัฐประหารครั้งนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะก็จะเหมือนกับนะการรัฐประหารที่ผ่านๆมาอื่นๆทั่วไปนะครับ บอกว่าเป็นการคิดที่นึกเอาที่นะ อยู่บนรากฐานของการคิดที่ มี ช่องโหว่นะครับที่ผิดนั่นเอง นะครับ นะ แปลเลยนะครับ เขาบอกว่า ในโพสต์ล่าสุดนะครับที่เกี่ยวกับ การครองอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ผู้เขียนเนี่ยได้เขียนนะ ใน ใน Hard Coup นะครับนี่คือในเป็นเรื่องที่เขาเขียนนะครับเขาบอกว่าการครองอำนาจของทหารเนี่ยอาจจะใช้เวลานานทีเดียวนะครับอาจจะสองปีหรืออาจจะดีไม่ดีอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับ คนไทยบางคนก็สังเกตเห็นว่านะครับก็กำลังนะครับผู้สังเกตการชาวไทยหลายคนก็บอกว่าประยุทธ์แล้วก็ทหารเนี่ยน่าจะรักษาอำนาจไว้นะครับอย่างน้อยเนี่ยประมาณดีไม่ดีถึงจะห้าปีเลยทีเดียวนะครับ ห้าปีเลย อย่างที่ตัวผมได้นะผมหมายถึงคนเขียนนะครับจอชัวนะครับได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับในหนังสือนี่แหละในหัวเรื่องที่ว่าเนี่ย ตัวทหารเนี่ยนะครับน่าจะเป็นไปได้ว่าจะใช้นะครับเวลาในการที่จะชุบเนื้อชุบตัวนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับทำลายทำลายนะสร้างฐานในการ ทำลาย คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับปีหน้านี้ด้วยนะครับ เพราะว่านะครับที่นี้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าทหารเนี่ย ครับได้มองเห็นว่าเอ๊ะเศรษฐกิจนี่มันน่าจะ rebound มันจะน่าจะดีขึ้นนะ นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็นะครับ จัดการปิดปาก สื่อต่างๆนะครับ แล้วก็ ดูเหมือนว่าก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากเท่าไหร่จากประเทศในเอเชียอย่างเช่น ญี่ปุ่นอินโดหรือว่าอินเดียเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นอินโดนีเซียหรือว่าอินเดีย ผู้เขียนก็บอกว่าผมหวังว่าที่จะเห็นนะครับนักต่อสู้ที่ถูกจับกุมคุมขังไว้เป็นเวลานานเนี่ย แล้วก็ได้รับการปฏิบัตินะครับ ในระดับที่เรียกว่าหยาบนะครับ นะ ภายใต้การกับจับกุมคุมขังของทหาร นะ อ๋อเขานะเขาหวังว่าเขาคิดว่านะครับ คนที่ถูกจับตัวไว้นะคงจะนะครับน่าจะถูกจับตัวไว้ยาวกว่านี้แล้วก็ก็คงจะมีการปฏิบัติแบบนะรุนแรงมากกว่าเดิมอีกนะครับ มากกว่าที่นะครับได้ได้ถูกปฏิบัติมาแล้วแปลว่าจะหนักข้อยิ่งขึ้นครับ เขาบอกเขาเองก็คิดว่านะครับเนี่ยเขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทักษิณเนี่ยนะครับ ผู้ที่สนับสนุนทักษิณเนี่ย นะครับ ก็จะถูกกำจัดออกไปจากนะหน่วยงานราชการแล้วก็ใน พลเรือนนะครับแล้วก็ในหน่วยงานของทางทหารด้วย แล้วก็นะครับ นักการเมืองที่นะ ชั้นนำที่สนับสนุนทักษิณเนี่ยก็จะต้องถูก คดีความต่างๆนะต้องคดีความต่างๆนะครับแล้วในที่สุดก็จะถูกจับเข้าคุก นะครับ ซึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่ในอดีตนั้นนะครับสำหรับ ในอดีตที่นักการที่ที่ไอ้ผู้มีอิทธิพลนะครับหรือพวกไอ้อภิสิทธิ์ชน ระดับสูงๆของไทยในอดีตเนี่ยนะครับ มักจะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ทำนะ ไม่ค่อยจะได้เกิดขึ้นนะครับ อืม เมื่อก่อนไม่เคยโดนแต่ครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาว่างั้นเถอะนะครับ รัฐประหารเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีการจัดการอะไรกับฝั่งตรงข้ามไม่ไม่มีการปิดปากสื่อไม่มีการทำอะไรอย่างที่ทำมานี้นะครับ แล้วท่าทางเขามองว่าจะแรงกว่านะจะแรงยิ่งขึ้น นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้ามองในในความเป็นน่าจะเป็นไปได้ที่เขาคาดเดาไว้เนี่ยนะคร่าวๆเนี่ยนะ นะสหรัฐจะทำยังไงดี แน่นอนเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นนะ ภาคีนะครับ นะเป็นพันธมิตรกันนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นคู่ค้ากันนะกับประเทศสหรัฐ ซึ่งโดยเฉพาะนักการทูตไทยก็พยายามชอบเหลือเกินที่ชอบเตือนคนอเมริกันเนี่ยเรามีความสัมพันธ์กันมานานว่างั้นนะ นอกนอกไปจากนี้นะครับ ถึงแม้ว่าไอ้ทหารนะรัฐบาลทหารเนี่ยที่กุมอำนาจอยู่ครั้งนี้นะครับจะได้พูดอะไรแบบหนักๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะเหมือนกับออกทำนองขู่เขาอย่างนั้นว่างั้นนะครับกับทาง สหรัฐแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย เอ่อแล้วก็ปรากฏการณ์ของนะ รัฐบาลที่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าค่อนข้างจะไปนะอีอ๋อกับทาง จีนเนี่ย นะในช่วงเดือนหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะครับว่าให้มันเป็นเรียกว่าการถ่วงดุลน้ำหนักนะครับกับอิทธิพลของอเมริกาในราชอาณาจักรนี้ ครับแต่ว่าทหารไทย แล้วก็รวมถึงไอ้คนอภิสิทธิ์ชนคนชั้นสูงทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ยังจำเป็นจะต้องอาศัย นะประเทศอเมริกาแล้วก็ ยุโรปในแง่ของนะเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธสงครามต่างๆการฝึกอบรมแล้วก็นะครับการสัมพันธ์กันทางการทูตเนี่ย นอกจากนี้นะครับเศรษฐกิจของไทยเนี่ยก็ยังนะขึ้นอยู่อย่างหนักเลยนะครับกับ กับการท่องเที่ยวนะครับต้องพึ่งการท่องเที่ยวอย่างแรงเลยแล้วก็การส่งออกซึ่งแน่นอนครับ มันมันสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะนะมีน้ำหนักมากกว่าประเทศอื่น นะครับหลายๆประเทศเนี่ยก็คือว่าจะต้องถูกบังคับให้ต้องนะครับตอบสนองต่อนโยบายของประเทศใหญ่ๆเช่นประเทศอเมริกาประเทศกลุ่มประเทศยุโรปแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น นะครับที่จะมีต่อประเทศไทย แต่ว่ามันคงจะเป็นเวลานานแล้วครับกว่าที่ประเทศ นักลงทุนจากประเทศจีนเนี่ยจะสามารถมาแทน ประเทศตะวันตกแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งโดยเฉพาะในในแง่ของ นะครับ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยจริงๆนะครับแล้วเขาก็พูดถึงผลงานของอาจารย์ประวินนะครับที่ได้เขียนไว้ว่าทำไมประเทศไทยจำเป็นจะต้องอาศัยการลงทุนจากประเทศตะวันตกแล้วก็การยอมรับ นะครับของประเทศตะวันตกแล้วก็ทำไมสถานการณ์นี้นะครับเช่นนี้ ได้ทำให้ ประชาธิปไตยนะครับแบบตะวันตกนั้นจะยังมีความสำคัญ มีอิทธิพลต่อ ราชอาณาจักรนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทั้งสหรัฐและก็สหภาพยุโรปนั้น ก็ได้ดำเนินนะมาตรการต่างๆในการที่จะตอบโต้นะครับการรัฐประหารครั้งนี้นะครับ รวมถึงนะครับได้แก่นะครับอาทิเช่นนะ การแขวนความช่วยเหลือทางการทหาร และก็ในกรณีของอย่าง อี ยู เนี่ยนะครับได้หยุดนะครับ การ เดินหน้าของ นะ ข้อตกลงทางด้านการค้าเสรีนะครับซึ่งได้ได้วางแผนกันไว้กับประเทศไทย แล้วก็แต่ว่าทั้งวอชิงตันก็คือสหรัฐอเมริการัฐบาลสหรัฐแล้วก็บรัสเซลส์คือรัฐบาลของ อี ยู เนี่ยนะครับ ก็ยังนะครับ เรียกว่า นะดำเนินการนะต่อไป นะกับประเทศไทยเนี่ยเหมือนกันว่าการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันก็คล้ายๆกับการรัฐประหารครั้งผ่านๆมาในประเทศไทย มันก็ถือว่าเป็นแค่นะครับเป็นการสะดุดเล็กๆน้อยๆในถนนแห่งความสัมพันธ์นะครับซึ่งในที่สุดแล้วก็น่าจะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ คนอเมริกันนะครับเจ้าหน้าที่อเมริกันเนี่ยหลายๆท่านนะครับ ได้ นะครับนะได้ได้เรียกว่ากดดันเงียบๆนะครับให้มีการ กลับนะไป ให้มีการฝึกคอบบราโกร่วมกับประเทศไทยในประเทศไทยปีหน้านี้นะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับโดยพวกนี้เนี่ยก็อ้างว่าประเทศไทยนั้นนะครับเป็น partner ที่สำคัญเป็นคู่นะเป็นคู่ คู่ขาคู่หูนะครับนะเป็นเรียกว่าเป็นเป็น นะ partner กันนะครับพวกเรารู้นะ ในหลายเรื่องในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตั้งแต่ในแง่ของการต่อต้าน ความร่วมมือกันในการต่อต้าน การก่อการร้ายนะครับ จนไปถึงนี่แหละการนะครับ จัดการกับ นะเข้าไป ขัดขวางนะครับเรื่องของยาเสพติดในประเทศ ข้างๆประเทศไทยเช่นพม่า กัมพูชาเนี่ยก็ต้องวางฐานอยู่ที่ประเทศไทย นะครับ แต่ว่านี่นี่ความเห็นสำคัญเขาเลยนะครับบรรทัด